สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ นี่วันนี้พามาชมพัฒนาการลูกวัวอายุ ยี่สิบ วันครับ อันนี้ ยี่สิบ วันพอดีนะครับเนี่ยเนี่ยโอ้โหกำลังดีดเลย วันนี้ออกนอกคอกนะครับ สัปดาห์นี้ เราปล่อยออกไปสู้แดดละ พัฒนาการของลูกกระทบฮินดูบราซิลนะครับ ตัวนี้พ่อเป็นบรามันเลือดร้อย พ่อเขาเป็นเจ้า ss ห้าหกแปด นะครับมัมมี่ของบุญนอมฟาร์มเนี่ย อันนี้หูกำลังมานะครับเนี่ย <laughs> หูกำลังยาวเลย พันหูยาวนี่ลบยากนะครับเนี่ย เดี๋ยวอาจจะ รอบถัดไปอาจจะเป็น บีมาสเตอร์แล้วครับ เพื่อลดขนาดหูลง ทรงเขาก็มาดีนะครับในอายุ ยี่สิบ วัน ตอนนี้กำลังเต็มและกล้ามเนื้อกำลังมานะครับเนี่ย ดูทรงเขาก็ได้อยู่นะ สวยอยู่ อันนี้จะเป็นแม่เขานะครับเนี่ย แม่เขานี่ออกเป็นบัวเทานะครับ เทาไปถึงดำนิดนึง น่าจะดำหน่อยนึง แต่การทรงลูกไม่มีปัญหาครับ วัวเทา ลูกแดงแป๊ดเลยเนี่ยสีเข้มมาก ตาหนอกตั้งนี่ ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าไม่ติดว่าเก็บหูไม่ได้นี่ รอบถัดไปก็ยังใส่บาร์มันร้อยได้อยู่นะครับเนี่ย เนี่ยดูทรงแม่เขา แม่เขานี่ฮินดูบราซิลเต็มเลย แล้วดูลูกเขาเนาะ ก็ได้อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวก็จะมา อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ พัฒนาการของลูกวัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดือน สอง เดือน สาม เดือนก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆเนี่ยดู ก็จะดีดๆห้าวๆหน่อยนะครับ วันนี้ออกนอกคอก ได้ท้องโลกกว้าง <laughs> ลูกวัวยังไงก็วันนี้ก็ ให้ชมเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ